เครื่องแบบสมาชิกยุวกาชาดหญิงระดับ 1 ถึงระดับ 3 หมวกทำด้วยผ้าสีกรมท่าทรงอ่อน มีกระบังหมวกด้านหน้า ตลบปีกด้านหลังและด้านข้างทั้งสองด้านขึ้น หน้าหมวกประดับเครื่องหมายหน้าหมวกสีเงิน เสื้อ เป็นแบบเชิ้ต มีกระเป๋าที่อกเสื้อทั้งสองข้าง ตรงกลางกระเป๋าพับจีบ มีฝากระเป๋ารูปมน เครื่องหมายบอกระดับ ประดับตามระดับของสมาชิกยุวกาชาด เป็นโลหะสีทอง ประดับบ่าทั้งสองข้าง ป้ายชื่อยุวกาชาด ทำด้วยผ้าสีขาวปักชื่อนามสกุลสีน้ำเงิน ประดับบนอกเสื้อด้านขวาเหนือฝากระเป๋า เครื่องหมายสมาชิกยุวกาชาด ทำด้วยโลหะ ประดับเหนือป้ายชื่อยุวกาชาด ป้ายชื่อโรงเรียน ทำด้วยผ้าสีแดง กรอบและอักษรชื่อโรงเรียนเป็นสีขาว ประดับบนแขนเสื้อด้านขวา เครื่องหมายชั้น กลุ่ม หน่วยสี เครื่องหมายกิจกรรมต่างๆ ประดับเครื่องหมายกิจกรรมต่างๆ ที่แขนด้านซ้าย ผ้าผูกคอ ทำด้วยผ้าสีกรมท่า ผืนผ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก มีเครื่องหมายยุวกาชาด ทำด้วยผ้าเย็บอยู่ที่มุมฉาก ผูกปมด้วยเงื่อนพิรอด ปมอยู่ดุมเม็ดที่สอง กระโปรง กระโปรงยาวคลุมเข่า มีจีบรอบตัว 12 จีบ ให้สวมทับเสื้อ เข็มขัด หัวเข็มขัดทำด้วยโลหะสีเงิน ตรงกลางมีลายดุนเช่นเดียวกับเครื่องหมายหน้าหมวก สายเข็มขัดทำด้วยหนังสีดำ ถุงเท้า ใช้ตามแบบนักเรียนของสถานศึกษาที่ตนสังกัด รองเท้าใช้ตามแบบนักเรียนของสถานศึกษาที่ตนสังกัด เครื่องแบบสมาชิกยุวกาชาดชาย ระดับ 1 ถึงระดับ 3 หมวก ทำด้วยผ้าสักหลาดสีกรมท่าทรงอ่อน เบเล่ ประดับเครื่องหมายด้านหน้าเหนือคิ้วซ้าย เสื้อชายผ้าขาวแบบเชิ้ตแขนสั้น ที่อกเสื้อมีกระเป๋าสองข้าง ตรงกลางกระเป๋าพับจีบ มีฝากระเป๋ารูปมน เครื่องหมายบอกระดับ ประดับตามระดับของสมาชิกยุวกาชาด เป็นโลหะสีทอง ประดับบ่าทั้งสองข้าง ป้ายชื่อยุวกาชาด ทำด้วยผ้าสีขาวปักชื่อนามสกุลสีน้ำเงิน ประดับบนอกเสื้อด้านขวาเหนือฝากระเป๋า เครื่องหมายสมาชิกยุวกาชาด ทำด้วยโลหะ ประดับเหนือป้ายชื่อยุวกาชาด ป้ายชื่อโรงเรียน ทำด้วยผ้าพื้นสีแดง กรอบและอักษรชื่อโรงเรียนเป็นสีขาว ประดับบนแขนเสื้อด้านขวา เครื่องหมายชั้น กลุ่ม หน่วยสี เครื่องหมายกิจกรรมต่างๆ ประดับเครื่องหมายกิจกรรมต่างๆที่แขนด้านซ้าย ผ้าผูกคอ ทำด้วยผ้าสีกรมท่า ผืนผ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก มีเครื่องหมายยุวกาชาดทำด้วยผ้าเย็บอยู่ที่มุมฉาก ผูกปมด้วยเงื่อนพิรอด ปมอยู่ดุมเม็ดที่สอง กางเกง ใช้ตามแบบนักเรียนของสถานศึกษาที่ตนสังกัด เข็มขัด หัวเข็มขัดทำด้วยโลหะสีเงิน ตรงกลางมีลายดุล เช่นเดียวกับเครื่องหมายหน้าหมวก สายเข็มขัดทำด้วยหนังสีดำ ถุงเท้า ใช้ตามแบบนักเรียนของสถานศึกษาที่ตนสังกัด รองเท้า ใช้ตามแบบนักเรียนของสถานศึกษาที่ตนสังกัด เครื่องแบบสมาชิกยุวกาชาดนับถือศาสนาอิสลาม ผ้าคลุมศีรษะ ฮิญาบ ใช้ผ้าสีกรมท่า เนื้อผ้าตามหลักของศาสนา และมีเครื่องหมายยุวกาชาดทำด้วยผ้าขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 5 เซนติเมตร ด้านหน้าที่อกด้านขวาปักชื่อและนามสกุลด้วยด้ายสีขาว ตัวอักษรสูงประมาณ 1 เซนติเมตร เหนือชื่อประดับเครื่องหมายสมาชิกยุวกาชาดและอกด้านซ้ายปักชื่อสัญลักษณ์ของสถานศึกษาต้นสังกัด เสื้อ ใช้ผ้าสีฟ้าอมเทาแบบเชิ้ตแขนยาว ตัวเสื้อผ่าอกตลอด ที่อินทนูประดับเครื่องหมายบอกระดับเป็นโลหะสีทอง ที่ต้นแขนด้านขวาต่ำลงมา 1 เซนติเมตร ประดับแถบชื่อโรงเรียน กระโปรง ใช้ผ้าและสีชนิดเดียวกับเสื้อ ยาวถึงข้อเท้า มีจีบรอบตัว ใช้สวมทับเสื้อ ถุงเท้า ถุงเท้านักเรียนสีขาวพับเหนือข้อเท้าประมาณ 5 เซนติเมตร รองเท้า หนังคัชชูสีดำ แบบเรียบสุภาพ ไม่มีลวดลายและเครื่องประดับ การลดเครื่องแบบสมาชิกยุวกาชาดระดับ 1 ถึงระดับ 3 ทั้งหญิงและชาย หมู่ยุวกาชาดโรงเรียนใดที่สมาชิกยุวกาชาดหญิงหรือชาย ไม่สามารถจัดหาเครื่องแบบได้ตามอนุโลม ให้ใช้เครื่องแบบนักเรียนประดับเครื่องหมายสมาชิกยุวกาชาดที่อกเสื้อด้านขวา ผ้าผูกคอและหมวก ทั้งนี้ สถานศึกษาใดที่ไม่สามารถดำเนินการตามวรรคแรกได้ ให้อยู่ในดุลยพินิจของนายกหมู่ยุวกาชาดของสถานศึกษานั้นๆ เครื่องแบบสมาชิกยุวกาชาดระดับ 4 สมาชิกยุวกาชาดระดับ 4 ใช้เครื่องแบบนักเรียน คล้องด้วยเครื่องหมายสมาชิกยุวกาชาดระดับ 4 โปโลไท อยู่เหนือดุมเม็ดที่ เครื่องแบบผู้บังคับบัญชายุวกาชาดหญิงแบบที่ 1 ใช้ในโอกาสการจัดกิจกรรมยุวกาชาดได้ทุกกิจกรรม หมวก ทำด้วยผ้าคอมทวิลสีกรมท่า ทรงแข็งตลบปีกด้านหลังและด้านข้างทั้งสองด้านขึ้น หน้าหมวกประดับเครื่องหมายหน้าหมวกสีทอง เสื้อ ใช้ผ้าสีฟ้าอมเทาแบบแยกชิ้น คอแบะ ผ่าอกตลอด ตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคล แขนสั้นเหนือศอกเล็กน้อย ปลายแขนพับตลบออกด้านนอก แล้วเดินเส้นขอบ ที่อกเสื้อด้านซ้ายมีกระเป๋าปักเครื่องหมายผู้บังคับบัญชายุวกาชาดใช้สวมทับกระโปรง ประดับเครื่องหมายวุฒิทางยุวกาชาด กระโปรง ใช้ผ้าและสีชนิดเดียวกับเสื้อ ตัดแบบเข้ารูป ยาวคลุมเข่า กึ่งกลางด้านหน้าและด้านหลัง จับจีบทวิต เย็บตะเข็บหลบใน แยกชายทั้งสองด้าน เข็มขัด หัวเข็มขัดทำด้วยโลหะสีทอง ตรงกลางมีลายดุลเป็นเครื่องหมาย อย่างเดียวกับเครื่องหมายหน้าหมวก สายเข็มขัดทำด้วยผ้าสีเดียวกับเสื้อและกระโปรง ใช้คาดทับเสื้อ รองเท้า หนังคัชชูสีดำ แบบเรียบสุภาพ ไม่มีลวดลายและเครื่องประดับ แบบที่ 2 ใช้ในโอกาสพิธีสำคัญทางยุวกาชาดหรือเป็นประธานในพิธีการทางยุวกาชาด เสื้อใช้ผ้ากรมท่าแบบสูท ผ่าหลัง คอแบะ ผ่าอกตลอด มีกระเป๋าบนอกด้านซ้าย ปักเครื่องหมายผู้บังคับบัญชายุวกาชาด ใช้เสื้อด้านละสองข้าง มีกระเป๋าข้างละ1ใบ มีฝาปิด ใช้สวมทับเสื้อเชิ้ตสีขาว ไม่ประดับเครื่องหมายยุวกาชาดกระโปรงใช้ผ้าและสีชนิดเดียวกับเสื้อ ตัดแบบเข้ารูป ยาวคลุมเข่า รองเท้า หนังคัชชูสีดำ แบบเรียบสุภาพ ไม่มีลวดลายและเครื่องประดับ แบบที่ 3 ใช้ในโอกาสต่างๆดังต่อไปนี้ การเดินทาง การบำเพ็ญประโยชน์ ทัศนศึกษาสำหรับการปฏิบัติกิจกรรมอื่นที่ต้องใช้ความคล่องตัว ทั้งนี้ให้อยู่ในดุลยพินิจของนายกหมู่ยุวกาชาด ผู้อำนวยการฝึกอบรม หรือผู้บริหารของหน่วยงานนั้นๆ หมวก ทำด้วยผ้ามองตะกูสีกรมท่า ตรงกลางเจาะรูตาไก่ ปักเครื่องหมายผู้บังคับบัญชายุวกาชาด เสื้อใช้ผ้าสีฟ้าอมเทาแบบแยกชิ้น คอแบะ ผ่าอกตลอด ดุมสีเดียวกับเสื้อ แขนสั้นเหนือศอกเล็กน้อย ปลายแขนพับตลบออกด้านนอก ที่อกเสื้อด้านซ้ายมีกระเป๋าปักเครื่องหมายผู้บังคับบัญชายุวกาชาด ชายเสื้อด้านหน้ากระเป๋าปะทั้งสองข้าง ที่เอวเสื้อด้านหลังคาดด้วยผ้าสีเดียวกับเสื้อ ติดดุมข้างละ1ดุม ที่ตะเข็บด้านหลังจากผ้าคาดเอวถึงชายเสื้อด้านล่างเปิดผ่าตลอด กางเกงขายาวสีดำหรือกรมท่าแบบสุภาพทรงกระบอกขาตรง รองเท้าหนังคัชชูสีดำแบบเรียบสุภาพไม่มีลวดลายและเครื่องประดับ เครื่องแบบผู้บังคับบัญชายุวกาชาดชายแบบที่1ใช้ในโอกาสการจัดกิจกรรมยุวกาชาดได้ทุกกิจกรรม หมวกทำด้วยผ้ามองตะกูสีกรมท่า ตรงกลางเจาะรูตาไก่ ปักเครื่องหมายผู้บังคับบัญชายุวกาชาด เสื้อ ใช้ผ้าสีฟ้าอมเทาแบบแยกชิ้น คอแบะ ผ่าอกตลอดดุมสีเดียวกับเสื้อ แขนสั้นเหนือศอกเล็กน้อย ปลายแขนพับตลบออกด้านนอกที่อกเสื้อด้านซ้ายมีกระเป๋าปักเครื่องหมายผู้บังคับบัญชายุวกาชาด ชายเสื้อด้านหน้ามีกระเป๋าปะทั้งสองข้าง ที่เอวเสื้อด้านหลังคาดด้วยผ้าสีเดียวกับเสื้อ ติดดุมข้างละ1ดุม ที่ตะเข็บด้านหลังจากผ้าคาดเอว ถึงชายเสื้อด้านล่างเปิดผ่าตลอด กางเกง ขายาวสีดำหรือกรมท่า แบบสุภาพทรงกระบอกขาตรง ถุงเท้า สีดำหรือสีกรมท่าไม่มีลวดลาย รองเท้า หนังคัชชูสีดำ แบบเรียบสุภาพไม่มีลวดลายและเครื่องประดับ แบบที่2ใช้ในโอกาสพิธีสำคัญทางยุวกาชาดหรือเป็นประธานในพิธีการทางยุวกาชาด เสื้อใช้ผ้าสีกรมท่าแบบสูทผ่าหลัง คอแบะ ผ่าอกตลอด มีกระเป๋าบนอกด้านซ้าย ปักเครื่องหมายผู้บังคับบัญชายุวกาชาด ชายเสื้อด้านล่างสองข้าง มีกระเป๋าข้างละ1ใบ มีฝาปิด ใช้สวมทับกับเสื้อเชิ้ตสีขาว ผูกเนคไทสีดำหรือสีกรมท่า ไม่มีลวดลาย ไม่ประดับเครื่องหมายวุฒิด้านยุวกาชาด กางเกงขายาวสีเดียวกับเสื้อ ถุงเท้าสีดำหรือกรมท่าไม่มีลวดลาย รองเท้า หนังหรือวัตถุเทียมสีดำหุ้มส้น เครื่องแบบผู้บังคับบัญชายุวกาชาดนับถือศาสนาอิสลาม ผ้าคลุมศีรษะฮิญาบ ใช้ผ้าสีกรมท่า เนื้อผ้าตามหลักของศาสนา และมีเครื่องหมายยุวกาชาด เสื้อใช้ผ้าสีฟ้าอมเทาแบบแยกชิ้น คอแบะ ผ่าอกตลอด มีดุมสีเดียวกับเสื้อ 4-5 ดุม ตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคล แขนยาวถึงข้อมือ ที่อกเสื้อด้านซ้ายมีกระเป๋าปักเครื่องหมายผู้บังคับบัญชายุวกาชาด ใช้สวมทับกระโปรง เข็มขัด หัวเข็มขัดทำด้วยโลหะสีทอง รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตรงกลางมีลายดุลอย่างเดียวกับเครื่องหมายหน้าหมวก สายเข็มขัดทำด้วยผ้าสีเดียวกับเสื้อและกระโปรง กระโปรงใช้ผ้าและสีชนิดเดียวกับเสื้อ ตัดแบบเข้ารูป ยาวถึงข้อเท้า กึ่งกลางด้านหน้าและด้านหลังจับจีบทวิต เย็บตะเข็บหลบในแยกชายทั้งสองด้าน รองเท้า หนังคัชชูสีดำ แบบเรียบสุภาพ ไม่มีลวดลายและเครื่องประดับ